แบบประหยัดก็คือว่า ก็คือจ้างเป็นบางส่วน สวัสดีค่ะ แม่เหน่งช่องpoommanee baandinค่ะ วิธีปั้นดินให้เป็นบ้าน บ้านโดมค่ะ บ้านดินสมประสงค์ฟาร์มนะคะ แบบประหยัดค่ะ แบบประหยัดนี่เป็นยังไง วันนี้ อี พี สิบหก แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่เหน่งขอเกริ่นนิดนึงนะคะ จากคลิปสามแบบรับเหมาก่อสร้างของบ้านของคลิปแม่เหน่งเองนะคะ ก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าสรุปแล้วบ้านดินเนี่ยไม่ได้ถูกกว่าบ้านทั่วๆไปเลย อ๋อใช่ค่ะ แม่เหน่งไม่ได้ว่าบ้านดินถูกนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเราสร้างบ้านดินนะคะ มันจะอยู่ที่ขนาดวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาประกอบเป็นบ้านดินนะคะ นอกเหนือจากผนังดิน อ่า ถ้าเราต้องการได้ผนังดิน เราก็เป็นบ้านทางเลือกค่ะ ก็แล้วแต่เราจะใช้ยังไง เดี๋ยวคุณสมประสงค์ present บ้านโดมให้ดูนะคะ
สวัสดีครับ บ้านดินหมีแพนด้านะครับ <coughs> อันนี้เป็นภายนอกครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูภายในนะครับ อันนี้รอ รอปูนแห้งนะครับ เดี๋ยวทาสีนะครับ ต้องรอให้ปูนแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายใน ภายในนะครับ อ่า ใส่ประตูแล้วนะครับ ใส่ประตูแล้ว นี่นะครับประตู เอ่อคนงานกลับบ้านหมดแล้วนะครับ ที่เหลือจะทำเองหมดเลยครับทำฝ้า พวกนี้เราฉาบดินหมดเลยครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ ภายในบ้านดินหมีแพนด้านะครับ อันนี้เดี๋ยวไปซื้อกระจกมาใส่นะครับ เดี๋ยวไปซื้อกระจกมาใส่ อาจจะเป็นช่องลมบานเกล็ดหรืออะไร เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ น่าจะเป็นปล่อยเป็นช่องลมนะครับ ประตูใส่หมดแล้วนะครับ ประตูใส่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเป็นเป็นซุ้มโค้งนะครับ เป็นซุ้มโค้ง <coughs> ส่วนตรงนี้อาจจะเป็นขวดหรือว่ากระจกใสนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นภายยังไม่ได้ฉาบนะครับ ยังไม่ได้ฉาบเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นช่องลมนะครับ ช่องลม อันนี้เป็นโดมแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูโดมที่สองครับ เอ่อ ในส่วนโดมที่สองเนี่ย ผมจะทำเป็นห้องนอนนะครับ ผมจะทำเป็นห้องนอนนะครับ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ ตรงนี้จะทำเป็นเตียงนอนนะครับ อ่า ตรงนี้จะทำเป็นเตียงนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะข้างบนก็จะฉาบฉาบฝ้าหมดเลยนะครับ เป็นฝ้าดินนะครับ รอฉาบนะครับ เดี๋ยวจะทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ทำเองกับแฟนนี่แหละครับทำทั้งหมดเลย อันนี้เดี๋ยวซื้อกระจกมาใส่นะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นบานบานสลับเป็นช่องลมอะไรประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกระจกนะครับ อันนี้เป็นภายใน อ่า ภายในโดมที่สองนะ เป็นห้องนอนเหมือนห้องนอนนะครับ เดี๋ยวจะทำเตียงขึ้นมาตรงนี้นะครับ เตียงนอน อาจจะใช้อิฐแดงก่อขึ้นมาแล้วก็ ก่ออิฐดินนะครับ แล้วก็เอาแผ่นเขาเรียกอะไร สมาร์ทบอร์ดหรือสมาร์ทบูดอะไรสักอย่างเนี่ยปูแล้วก็เทปูนไปก็ ง่ายๆครับทำง่ายๆ โอเคครับสวัสดีครับ
สรุปแล้วเห็นไหมคะบ้านคุณสมประสงค์นะคะคุณสมประสงค์ไปเรียนรู้การทำบ้านดินมาสามวันสามวันกลับมาทำที่บ้านตัวเองค่ะทำโดยวิธีไหนคะคือจ้างเป็นบางส่วนค่ะบางส่วนอย่างงานปูนงานยากๆงานขึ้นโครงหลังคางานอะไรก็เอาคนมาช่วยแต่ตัวแกก็ทำเอง อันนั้นคือประหยัดแน่นอนประหยัดเป็นบางอย่างในเมื่อเราอยากได้บ้านดินประยุกต์บ้านดินขนาดใหญ่อยู่ที่ขนาดค่ะ เราอยากได้แบบนั้นก็ดันแต่ถ้าใครอยากได้บ้านดินแบบดั้งเดิมจริงๆทำได้ก็คือสร้างเองนะถูกอยู่แล้วนะคะแล้วแต่งบเห็นไหมคะตอนนี้ก็อัปเดตไปถึงไหนแล้วคะบ้านดินคุณสมประสงค์ฟาร์มก็ตอนนี้ก็ด้านในก็ติดวงกบประตูหน้าต่าง เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำเตียงดินทำเฟอร์นิเจอร์ดินค่ะเว้น ช่องเปิดช่องแสงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในบ้านดินเขาแต่ว่ายังไม่ได้ฉาบภายในนะคะถ้ายังไงก็คือทำได้ทุกคนค่ะขอให้ลงมือทำค่ะก็ทุกอย่างทำได้ค่ะแม่เน่งก็ยินดียินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะใครจะสร้างบ้านดินทักทายได้เลยค่ะไม่ว่าจะทาง Facebook ทางเพจค่ะยินดีแบ่งปันนะคะจากประสบการณ์ของแม่เน่งเองและแล้วก็ที่ค้นคว้ามาด้วยค่ะค่ะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่เน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ